3你的汉语老师怎么样？请介绍一下นะครับครูสอนภาษาจีนของคุณเป็นไงบ้าง ยังไงพูดถึงลักษณะไปเตรียมตัวตัวนี้นะครับมีเวลาพูด 1.5 นาที3 4不高兴时你会做什么ตอนที่คุณไม่สบายใจคุณมักจะทำอะไรใช่ไหมคะตรงนี้ก็จะมี 1.5 นาทีเหมือนกันนะครับให้ผู้คุณไปเตรียมตัว7นาที3ข้อหลังจากนั้น ก่อนที่จะถึงเวลาใกล้ที่จะให้คุณพูดแล้วนะฮะเขาจะมีตี ตีเตือนคุณ1นาทีเตือนก่อน1นาทีนั่นถ้าคุณได้ยินตีนั่นก็แสดงว่าคุณต้องเตรียมตัวพูดแล้วนะครับเตรียมตัวพูดเตรียมตัวพูดแล้ว โอเคนะฮะส่วนการให้คะแนนส่วนนี้ถ้าคุณ ตอบได้ ดีมากเนื้อหาสมบูรณ์นะฮะ พูดจาคล่องแคล่วนะฮะแล้วก็มีการติดติดขัดขัดน้อยที่สุดนะฮะแล้วก็ไวยากรณ์ถูกต้องไม่ซ้ำกันพูดไม่ซ้ำกันก็จะได้คะแนนเต็มส่วนนี้เท่าที่ผมเคยดูแล้วนะฮะตรงนี้คะแนนน่าจะไม่น้อยไม่น้อยส่วนเท่าไหร่ตรงนี้ผมก็ไม่ค่อยชัดเจนนะฮะแต่ว่าเยอะพอสมควรคุณก็จะได้เลเวลสูงใช่ไหมฮะ คุณก็จะได้คะแนนเยอะเยอะสุด高级高档分高档分ใช่ไหมถ้า中档分ก็คือเลเวลกลางครับก็คือคุณพูดตอนที่คุณพูดน่ะเนื้อหาค่อนข้างจะน้อยติดติดขัดขัดซ้ำไปซ้ำมานะครับไวยากรณ์ผิดพลาดค่อนข้างที่จะเยอะคุณก็ยังได้เลเวล2ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดว่า คุณพูดน้อยมากเนื้อหาไม่มีเลยไม่ขาดไม่ติดคือแบบว่าติดติดขัดขัดพูดไม่รู้เรื่องเลยคุณก็ยังได้คะแนนขั้นต่ำนะฮะแต่จำไว้ ถ้าไม่พูดศูนย์ถ้าไม่พูดศูนย์นะครับ โอเคนี่ก็คือวิธีการสอบ HSKK ระดับต้นนะฮะหวังว่าจะช่วยคุณได้นะครับอย่าลืมไปเตรียมตัวนะครับแนวประมาณนี้แหละครับขอบคุณมากครับ